108 เล่าเรื่องผี
บ้านเลขที่ 41/0 ตอนที่ 1 การเริ่มต้นในบ้านปริศนา ในเมืองหลวงที่เต็มไปด้วยแสงสีและความเร่งรีบ แก้ม สาวออฟฟิศผู้โดดเดี่ยว พยายามเริ่มต้นชีวิตใหม่ หลังจากที่ต้องสูญเสียทั้งแม่และพ่อไปอย่างกระทันหัน เธอทิ้งบ้านเกิดในต่างจังหวัดมาทำงานในเมืองใหญ่ หวังเพียงจะลืมความเศร้า และสร้างอนาคตที่ดีขึ้นให้กับตัวเอง แรกเริ่มทุกอย่างดูเหมือนจะไปได้สวย แก้มทำงานหนัก ใช้ชีวิตในคอนโดเล็กๆ กลางเมือง แต่เมื่อเวลาผ่านไปสักพัก งานที่เธอทำเริ่มไม่ดีเหมือนเมื่อก่อน รายได้ลดลงอย่างเห็นได้ชัด ทำให้แก้มต้องเผชิญหน้ากับปัญหาทางการเงิน เธอจำเป็นต้องลดค่าใช้จ่ายทุกอย่าง และสิ่งแรกที่เธอคิดถึง คือการย้ายออกจากคอนโดราคาแพง ในระหว่างที่กำลังมองหาที่พักใหม่ แก้มบังเอิญไปพบประกาศปล่อยเช่าบ้านหลังหนึ่งในชานเมือง ชื่อบ้านว่า 41/0 สิ่งที่ทำให้แก้มประหลาดใจ คือค่าเช่าที่ถูกอย่างเหลือเชื่อ ถูกกว่าราคาตลาดทั่วไปมากนัก แม้เจ้าของบ้านจะไม่เคยยอมเปิดเผยตัวตน แต่ทุกขั้นตอนการเช่าก็ดำเนินการผ่านนายหน้าอย่างถูกต้องตามกฎหมาย ทำให้แก้มรู้สึกสบายใจขึ้นมาบ้าง เมื่อพิจารณาถึงข้อจำกัดด้านงบประมาณ เธอจึงตัดสินใจเซ็นสัญญาและย้ายเข้ามาอยู่ นายหน้าย้ำเตือนแก้มถึง ข้อแม้เพียงข้อเดียวของการอยู่บ้านหลังนี้ นั่นคือห้องนอนใหญ่ที่อยู่ชั้นสองของบ้าน ไม่อนุญาตให้ผู้เช่าเข้าไปใช้โดยเด็ดขาด นายหน้าบอกว่ามันเป็นห้องนอนของเจ้าของเก่า ซึ่งหวงมาก และไม่อยากให้ใครเข้าไปยุ่งเกี่ยว ส่วนพื้นที่อื่น ๆ ในบ้าน แก้มสามารถใช้งานได้ตามต้องการ คืนแรกในบ้านเลขที่ 41/0 แก้มรู้สึกถึงความเงียบสงัดที่แตกต่างจากคอนโดในเมือง มันเป็นความเงียบที่ออกจะวังเวงและกดดันเล็กน้อย แต่เธอก็พยายามไม่คิดอะไรมาก เธอจัดเข้าของเล็กๆ น้อยๆ แล้วเข้านอนด้วยความเหนื่อยล้า แต่แล้วเมื่อเวลาล่วงเลยไปจนถึงตี 3เสียงแผ่วเบาบางอย่างก็ดังขึ้น มันเป็นเสียงคนเดิน เสียงฝีเท้าที่ดังขึ้นอย่างช้าๆ และสม่ำเสมอมาจากชั้นบน แล้วตามด้วยเสียงเปิดประตูห้องนอนใหญ่ เสียงนั้นดังขึ้นอย่างชัดเจนในความเงียบงันของยามวิกาล แก้มสะดุ้งตื่น หัวใจของเธอเต้นรัว เธออยู่คนเดียวในบ้านหลังนี้ แล้วเสียงนั้นมาจากไหน เธอพยายามบอกตัวเองว่า เธออาจจะคิดไปเอง อาจจะเป็นเสียงลมหรือเสียงสัตว์ แต่เสียงฝีเท้าและเสียงเปิดประตู กลับฟังดูสมจริงเกินกว่าจะเป็นอย่างอื่นได้ คืนต่อมาเหตุการณ์เดิมก็เกิดขึ้นอีกครั้ง เสียงเดินและเสียงเปิดประตูห้องนอนใหญ่ ดังขึ้นในเวลาเดิมคือตี 3แก้มพยายามทนต่อไปและไม่คิดอะไร เธอพยายามข่มตาหลับและบอกตัวเองว่า เธอคงเหนื่อยเกินไปจนหูแว่วไปเอง แต่เมื่อเวลาผ่านไปจนถึงคืนที่ 6 เสียงแปลกๆเหล่านั้นก็เริ่มดังขึ้นและรุนแรงกว่าเดิมมาก นอกจากเสียงเดินที่ดังชัดเจนขึ้นแล้ว ยังมีเสียงตก เสียงดังโครมคราม ดังมาจากห้องนอนใหญ่ ตามด้วยเสียงลากของที่ดังครืดคราดไปทั่วห้อง ราวกับมีบางสิ่งบางอย่างกำลังถูกลากไปมาอย่างหนักหน่วง เสียงเหล่านั้นดังขึ้นเรื่อยๆ ชัดขึ้นเรื่อยๆ จนแก้มทนไม่ไหวอีกต่อไปแล้ว ความหวาดกลัวเข้าครอบงำเธอ แต่ความอยากรู้ก็มีมากกว่าทุกสิ่ง แก้มจึงตัดสินใจที่จะลุกขึ้นจากเตียงอย่างช้าๆ เธอคว้านไฟฉายจากโทรศัพท์มือถือ แล้วเดินออกจากห้องนอนของเธอ มุ่งหน้าไปยังห้องนอนใหญ่ที่ถูกห้ามเข้า เพื่อพิสูจน์ความจริงที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังเสียงปริศนาเหล่านั้น
ตอนที่2ความลับในห้องต้องห้าม แม้ว่าความหวาดกลัวเข้าครอบงำแก้ม แต่ความสงสัยอยากรู้ในเสียงที่ดังขึ้นทุกคืนมีมากกว่า เธอเดินออกจากห้องนอนของเธอ มุ่งหน้าไปยังห้องนอนใหญ่ที่ถูกห้ามเข้า เพื่อพิสูจน์ความจริงที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังเสียงปริศนาเหล่านั้น เมื่อมาถึงห้องนอนใหญ่ ประตูปิดสนิท แต่แก้มสังเกตเห็น แสงสว่างไหวๆลอดออกมาจากขอบประตู แสงนั้นริบหรี่และสั่นไหวไปมา ราวกับมีแสงเทียนอยู่ด้านใน หัวใจของเธอเริ่มเต้นรัว เธอค่อยๆ เอื้อมมือที่สั่นเทาไปแตะที่ลูกบิดประตู มันไม่ได้ล็อก แก้มค่อยๆ เปิดประตูเข้าไปอย่างช้าๆ เสียงบานพับไม้เก่าๆ ดังเอียดอาร์ตน่าขนลุก เมื่อประตูเปิดออก ภายในห้องกลับมืดสนิท ไม่มีแสงเทียนที่เธอเห็นเมื่อครู่ ไม่มีใครอยู่ในนั้น มีเพียงความมืดมิดและความเงียบงันที่เข้าปกคลุมไปทั่วบริเวณ แก้มรู้สึกสับสนและหวาดกลัว เธอพยายามควานหาสวิตช์ไฟ โดยใช้ไฟฉายจากโทรศัพท์มือถือส่องนำทาง จนในที่สุด เธอก็เจอสวิตช์ไฟที่อยู่ข้างประตู เมื่อเธอเปิดสวิตช์ไฟ แสงสว่างจากหลอดไฟเก่าๆ ก็สาดส่องไปทั่วห้อง เผยให้เห็นภาพที่ทำให้แก้มถึงกับประหลาดใจ ภายในห้องนั้นกว้างขวางและดูสะอาดสะอ้านอย่างน่าเหลือเชื่อ มีเตียงใหญ่อยู่กลางห้อง มีหมอนผ้าห่มจัดวางไว้อย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย ราวกับมีคนลุกจากเตียงไปไม่นาน มีของใช้ส่วนตัว ตู้เสื้อผ้า โต๊ะทำงาน และโต๊ะเครื่องแป้งวางอยู่ครบครัน ห้องดูน่าอยู่มาก เหมือนมีคนอาศัยอยู่จริงๆ แก้มเดินเข้าไปในห้องอย่างช้าๆ เธอสัมผัสผ้าปูที่นอนที่ยังคงเรียบตึง เธอเปิดดูตู้เสื้อผ้า ภายในตู้มีเสื้อผ้าลายโบราณแต่ดูดีแขวนอยู่หลายชุด โต๊ะเครื่องแป้งมีของใช้แบบผู้หญิงวางเป็นระเบียบเรียบร้อย ราวกับมีคนมาจัดวางอย่างดี พื้นห้องขัดมันจนเงาวับ ไม่มีฝุ่น ไม่มีใยแมงมุมเลยแม้แต่น้อย แก้มเริ่มสงสัยอย่างหนัก ในเมื่อนายหน้าบอกว่าห้องนี้ห้ามคนเช่าเข้ามาใช้ และไม่มีใครอาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้ แล้วทำไมห้องนี้ถึงดูสะอาดและเรียบร้อยได้ขนาดนี้ ราวกับมีคนคอยดูแลทำความสะอาดอยู่ตลอดเวลา สายตาของแก้มกวาดไปทั่วห้อง จนไปหยุดที่โต๊ะทำงานที่วางอยู่มุมห้อง บนโต๊ะมีสมุดเล่มหนึ่งวางอยู่ มันเป็นสมุดเล่มเก่าๆ ปกหนังสีน้ำตาล มีอักขระแปลกๆ และรอยขีดข่วนเต็มไปหมด ที่หน้าปกของสมุดเล่มนั้นมีข้อความเขียนไว้ด้วยลายมือที่ดูเก่าแก่ว่า รายชื่อผู้อาศัยบ้านเลขที่ 41/0 หัวใจของแก้มเริ่มเต้นรัวอีกครั้ง เธอเอื้อมมือที่สั่นไปหยิบสมุดเล่มนั้นขึ้นมาเปิดดูด้วยความอยากรู้และความหวาดกลัวที่ปะปนกัน เธอไม่รู้เลยว่าสิ่งที่เธอกำลังจะเปิดเผยออกมานั้น คือความจริงอันน่าสะพรึงกลัว
ตอนที่ 3 ชะตากรรมที่ถูกจารึก แก้มเอื้อมมือที่สั่นเทาไปหยิบสมุดเล่มเก่าๆ ที่เขียนว่า รายชื่อผู้อาศัยบ้านเลขที่ 41/0 ขึ้นมาเปิดดูด้วยความอยากรู้และความหวาดกลัวที่ปะปนกัน หน้าแรกของสมุดเล่มนั้นเผยให้เห็นชื่อแรก นางสมศรีพร้อมรายละเอียดส่วนตัวทั้งอายุ น้ำหนัก และข้อมูลอื่นๆ ของเจ้าของบ้าน บรรทัดสุดท้ายเขียนไว้ว่า วันเสียชีวิต 15 มีนาคม 2498 สาเหตุ อาการหัวใจวาย แก้มขมวดคิ้วเล็กน้อย นางสมศรีเสียชีวิตไปเมื่อ 30 กว่าปีแล้วนี่นา เธอพลิกไปหน้าถัดไป เป็นรายชื่อของอีกคน นางสาวประกายวัน ระบุว่าเป็นผู้อาศัยเข้าอยู่วันที่ 15 มีนาคม 2499 มีรายละเอียดส่วนตัวครบถ้วน และบรรทัดสุดท้ายเขียนว่า วันเสียชีวิต 22 มีนาคม 2499 สาเหตุ อาการหัวใจวาย แกมเริ่มรู้สึกแปลกใจ เธอสังเกตเห็นบางสิ่งบางอย่างที่ผิดปกติ นางสาวประกายวันเข้ามาอยู่ได้เพียง 7 วันก็เสียชีวิตแล้ว และสาเหตุการเสียชีวิตก็คือ อาการหัวใจวายเหมือนกับเจ้าของบ้าน เธอเปิดไปอีกหน้า นายสมชาย ผู้อาศัยคนถัดไปเข้าอยู่วันที่ 22 มีนาคม 2500 และมีรายละเอียดส่วนตัวครบถ้วน และวันเสียชีวิต 29 มีนาคม 2500 สาเหตุ อาการหัวใจวาย เขาก็อยู่ได้เพียง 7 วัน และเสียชีวิตด้วยสาเหตุเดียวกัน แกมเริ่มสังเกตเห็นอีกอย่างคือ ผู้ที่เข้ามาอยู่แต่ละคนจะเข้ามาอยู่ห่างกันคนละ1 ปี ความหวาดกลัวเริ่มคลืบคลานเข้ามาในใจของแก้มอย่างช้าๆ มือของเธอเริ่มสั่น เหงื่อผุดขึ้นเต็มฝ่ามือ เธอเปิดสมุดไปเรื่อยๆ หน้าแล้วหน้าเล่า ชื่อแล้วชื่อเล่า มีคนมาอยู่แล้วถึง 20 กว่าคน ทุกคนล้วนมีชะตากรรมเดียวกัน เข้ามาอยู่ห่างกันคนละ1 ปี และอยู่ได้เพียง 7 วัน ก็เสียชีวิตลงด้วยอาการหัวใจวาย แก้มเริ่มหวาดกลัวจนตัวสั่นเทา เธอพยายามบอกตัวเองว่านี่เป็นแค่เรื่องบังเอิญ แต่ความบังเอิญที่เกิดขึ้นซ้ำๆกันถึง 20 กว่าครั้ง มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญอีกต่อไปแล้ว หัวใจของเธอเต้นรัวอย่างบ้าคลั่ง ราวกับจะระเบิดออกมาจากอก เธอรวบรวมความกล้าเปิดไปอีกหนึ่งหน้า ภาพที่ปรากฏอยู่ตรงหน้าทำให้ใจของแก้มแทบจะหยุดเต้น มันเป็นรายชื่อของเธอเอง ตาของเธอเริ่มพล่ามัวจากความกลัว แต่เธอก็เพ่งมองตัวอักษรที่เขียนด้วยลายมือโบราณนั้นอย่างชัดเจน นางสาวแก้ม ชื่อและนามสกุลของเธอแน่นอน และรายละเอียดส่วนตัวที่เขียนลงไปนั้นถูกต้องทุกอย่าง รวมถึงวันที่เข้ามาอยู่ ซึ่งตรงกับวันที่เธอเซ็นสัญญาเช่าบ้านหลังนี้ แก้มหวาดกลัวอย่างสุดขีด ร่างกายของเธอสั่นสะท้านไปทั้งตัว เธอพยายามตั้งสติ พยายามคิดทบทวนว่า เธอเข้ามาอยู่ในบ้านหลังนี้ได้กี่วันแล้ว คืนนี้ก็คือคืนที่ 6 แสดงว่า พรุ่งนี้เธอต้องตายใช่ไหม คำถามที่เกิดขึ้นในใจของแก้มทำให้เธอทรุดเข่าซักนั่งลงกับพื้นด้วยความกลัว เธอพนมมือไหว้ขอชีวิตกับใครก็ได้ที่ทำเรื่องเลวร้ายนี้ น้ำตาของเธอไหลรินลงมาอาบแก้ม เธอร้องไห้อย่างหนักเหมือนคนบ้า ร้องขอชีวิต ขอให้เธอรอดพ้นจากชะตากรรมอันน่าสะพรึงกลัวนี้ ขณะที่แก้มกำลังร้องไห้อย่างหนักและร้องขอชีวิตอยู่นั้น ไฟในห้องก็ดับลงอย่างกระทันหัน ห้องทั้งห้องตกอยู่ในความมืดสนิท พร้อมกับ เสียงตวาดอย่างดังที่แว่วเข้ามาในหูของเธอ เสียงนั้นแหบพร่าและเต็มไปด้วยความโกรธแค้น ออกไป ออกไปซะ ออกไปจากห้องนี้ แก้มกรีดร้องเสียงดังสุดชีวิต เธอพุ่งตัวลุกขึ้นยืนแล้ววิ่งออกจากห้องนั้นอย่างไม่คิดชีวิต ไม่สนใจสิ่งใดทั้งสิ้น มีเพียงความปรารถนาที่จะหนีไปให้ไกลที่สุดเท่าที่จะทำได้ เมื่อเธอพ้นออกจากห้อง ประตูก็ปิดลงเองอย่างรวดเร็ว ปั้ง เสียงดังสนั่นหวั่นไหวไปทั่วบ้าน ราวกับกำลังขับไล่เธอออกไป แก้มวิ่งกลับมาที่ห้องนอนของเธอด้วยร่างกายที่สั่นสะท้าน เธอพยายามตั้งสติ พยายามคิดว่าต้องทำอย่างไรต่อในวันพรุ่งนี้ วันที่ 7 หากเป็นเหมือนทุกคนในรายชื่อสมุด เธอต้องตายในวันพรุ่งนี้ เธออยากออกจากที่นี่เหลือเกิน แต่เธอก็ไม่รู้จะไปไหน เพราะเธอย้ายมาอยู่เมืองหลวงคนเดียว ไม่มีญาติพี่น้องที่นี่ และเวลานี้ก็เกือบตี 4แล้ว เธอพยายามโทรหาเพื่อนก็ไม่มีคนรับ คงเพราะทุกคนกำลังหลับอยู่ เธอมานอนพลุงปรงอยู่บนเตียง พยายามคิดหาทางรอด ก่อนที่ชะตากรรมอันน่าสะพรึงกลัวจะมาถึงเธอในวันพรุ่งนี้ ตอนที่ 4 การต่อสู้เพื่อชีวิต แก้มนอนคลุมโปงอยู่บนเตียงในห้องนอนของเธอ ร่างกายสั่นสะท้านด้วยความหวาดกลัวสุดขีด เสียงตวาดที่แว่วเข้ามาในหูยังคงก้องอยู่ พร้อมกับภาพสมุดรายชื่อที่จารึกชะตากรรมของเธอไว้ เธอพยายามคิดหาทางรอดในคืนนี้ แต่ก็ไม่รู้จะไปไหน เพราะเธอย้ายมาอยู่เมืองหลวงคนเดียว ไม่มีญาติพี่น้อง และเวลานี้ก็เกือบตี 4แล้ว โทรหาเพื่อนก็ไม่มีใครรับสาย คงเพราะทุกคนกำลังหลับอยู่ ความกลัวกัดกินเธอจนแทบเป็นบ้า เธอไม่รู้ว่าตัวเองหลับไปตอนไหน แต่เมื่อแสงแดดยามเช้าเริ่มสาดส่องเข้ามาทางหน้าต่าง แก้มก็สะดุ้งตื่นขึ้นมา วันที่ 7 มาถึงแล้ว หากเป็นเหมือนทุกคนในสมุดรายชื่อ วันนี้คือวันที่เธอต้องตาย แก้มรีบแต่งตัวอย่างลวกๆ โดยไม่คิดอะไรมาก เธอรู้เพียงว่าต้องทำอะไรสักอย่างโดยเร็วที่สุด เธอตัดสินใจเดินทางกลับบ้านเกิดในต่างจังหวัดทันที เพราะนึกไม่ออกว่าจะไปขอความช่วยเหลือจากใครได้อีก นอกจากพ่อหมอประจำหมู่บ้านที่เธอพอจะรู้จัก เมื่อแก้มเดินทางกลับไปถึงบ้านเกิด ทุกคนในหมู่บ้านต่างประหลาดใจที่เห็นเธอกลับมา เพราะเธอได้ขายบ้านและที่นาของพ่อแม่ไปหมดแล้ว เพื่อย้ายไปอยู่เมืองใหญ่ พ่อหมอเองก็แสดงสีหน้าวิตกอย่างมาก เมื่อเห็นแก้มกลับมาในสภาพที่ดูอิดโรยและหวาดกลัว แก้มเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้พ่อหมอฟังอย่างละเอียด ตั้งแต่การเช่าบ้าน 41/0 เสียงแปลกๆในห้องนอนใหญ่ การค้นพบสมุดรายชื่อและชื่อของเธอที่จารึกไว้ในนั้น พ่อหมอฟังอย่างตั้งใจ ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความกังวล มึงน่าจะหลงเข้าไปในวงวนของผีร้ายและมนต์ดำเข้าแล้วล่ะนางแก้ม พ่อหมอกล่าวด้วยน้ำเสียงเคร่งขรึม การแก้ไขนั้นอาจจะไม่ทันการ เพราะการทำพิธีต้องหาสาเหตุแล้วค่อยๆแก้ แต่ตอนนี้วันนี้คือวันที่ 7 แล้ว การทำพิธีนั้นอาจจะทำได้ แต่ก็ไม่แน่ว่าจะช่วยอะไรได้ไหม แม้คำพูดของพ่อหมอจะฟังดูสิ้นหวัง แต่แก้มก็ยอมทำทุกอย่าง เธอก้มลงกราบขอร้องให้พ่อหมอช่วย หนูยอมค่ะพ่อหมอ แม้ว่ามันจะไม่ได้ช่วยอะไรเลยก็ตาม พ่อหมอพยักหน้า เขาเริ่มทำพิธีสะเดาะเคราะห์ให้กับแก้มอย่างเร่งด่วน ท่ามกลางเสียงสวดมนต์ที่แผ่วเบาและกลิ่นธูปที่คละคลุ้ง พ่อหมอได้มอบสร้อยคอที่มีเขี้ยวเสือไฟลงอาคมเส้นหนึ่งให้กับแก้ม นี่คือเขี้ยวเสือไฟที่สืบทอดกันมาหลายสมัย ลงอาคมไว้เพื่อช่วยป้องกันสิ่งชั่วร้าย จงสวมไว้ตลอดเวลา พ่อหมอกล่าว พร้อมกับบอกให้แก้มไปทำบุญ และไปกราบหลวงตาที่วัดประจำหมู่บ้านต่อ
แก้มรีบไปทำบุญที่วัดทันที เธอปล่อยปลา ถวายทาน และเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้หลวงตาฟัง ด้วยความเมตตา หลวงตาได้มัดมือของแก้มด้วยสายสิญจน์สีขาวบริสุทธิ์และเป่าคาถาให้ น่าจะพอช่วยผ่อนหนักให้เป็นเบาได้นะแก้มเอ้ย จงยึดมั่นในบุญกุศลที่ทำไว้นะ หลวงตากล่าวด้วยน้ำเสียงที่อบอุ่นและเป็นกันเอง แก้มกลับมาด้วยความกังวลใจอย่างหนัก แม้จะได้รับความช่วยเหลือจากพ่อหมอและหลวงตาแล้ว แต่ความกลัวว่าวันนี้คือวันสุดท้ายของชีวิต ก็ยังคงเกาะกุมเธอไว้ เธอรู้ว่าเธอต้องไม่อยู่ที่บ้านหลังนั้นต่อ แต่ก็มีงานสำคัญบางอย่างที่เธอต้องกลับเข้าไปเก็บในบ้าน เมื่อแก้มมาถึงบ้านเลขที่ 41/0 ประตูบ้านได้เปิดอยู่ มันเปิดอ้าออกเล็กน้อย ราวกับว่ากำลังรอให้เธอเข้าไป แก้มตัวสั่นด้วยความกลัว เหงื่อไหลซึมไปทั่วร่าง แต่ด้วยงานสำคัญที่เธอต้องเข้าไปเอาทำให้เธอตัดสินใจค่อยๆก้าวเข้าไปในบ้านอย่างช้าๆ เธอเดินเข้าไปอย่างระมัดระวัง มองซ้ายมองขวาด้วยความหวาดระแวง เมื่อเธอเห็นงานที่วางอยู่บนโต๊ะในห้องนั่งเล่น เธอรีบคว้ามันมาอย่างรวดเร็ว เธอไม่เอาเสื้อผ้าของใช้ส่วนตัวอะไรแล้ว สิ่งที่เธอต้องการคือออกไปจากบ้านหลังนี้ให้เร็วที่สุด เมื่อแก้มหันหลังกลับและกำลังจะก้าวมาถึงประตูบ้าน เสียงดัง ปั้ง ก็ดังขึ้นอย่างกระทันหัน ประตูบ้านปิดเองอย่างรวดเร็วและรุนแรง
ตอนที่ 5 คำสาป แก้มคว้างานสำคัญมาได้สำเร็จ และกำลังจะวิ่งออกจากบ้านเลขที่ 41/0 แต่เมื่อก้าวมาถึงประตูบ้าน เสียงดังปัง ก็ดังขึ้นอย่างกระทันหัน ประตูบ้านปิดเองอย่างรวดเร็วและรุนแรง ขังเธอไว้ภายใน ทันใดนั้น เสียงโหยหวนมากมายก็ดังขึ้นมาในหูเธอจากทุกทิศทาง เสียงเหล่านั้นปะปนกันไปหมด มีเสียงเรียกชื่อ แก้ม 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 บางเสียงก็พูดว่ามาอยู่กับพวกเราสิ บางเสียงหัวเราะอย่างบ้าคลั่ง บางเสียงร้องไห้คร่ำครวญ และบางเสียงก็ร้องโหยหวนอย่างทรมาน เสียงเหล่านั้นดังขึ้นเรื่อยๆ ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ จนแก้มกรีดร้องเสียงดังสุดชีวิตด้วยความหวาดกลัว ความมืดมิดเข้าปกคลุมไปทั่วบ้าน ราวกับว่าวิญญาณเหล่านั้นกำลังล้อมรอบเธออยู่ แก้มตัวสั่นจากความกลัวสุดขีด เธอพยายามหาทางหนี แต่ก็ไม่รู้จะไปทางไหน ในชั่วขณะที่เธอกำลังสิ้นหวังนั่นเอง เสียงคำรามดังสนั่น เสียงนั้นน่ากลัว มีพลัง ดุจสัตว์ร้ายตัวใหญ่ มันเป็นเสียงคำรามของเสือโคร่ง ดังขึ้นมาอย่างกึกก้อง ราวกับจะกัดกินใครก็ได้ที่เข้ามาหามัน ทันใดนั้น เสียงวิญญาณที่ร้องโหยหวนทั้งหมด ก็พลันเงียบลงในทันใด แก้มมองไปรอบๆ เธอเห็นเงาคล้ายคนมากมายยืนอยู่รอบตัวเธอ เงาเหล่านั้นดูเลือนรางและมืดมิด แต่พวกมันดูหวาดกลัวอย่างเห็นได้ชัด และยังไม่กล้าเข้ามาหาเธอ เงาเหล่านั้นจ้องมองมาที่แก้ม และเหมือนจะค่อยๆ เอื้อมมือมาที่เธอ แต่พอพวกมันจะเข้ามา เสียงคำรามของเสือโคร่งก็จะดังขึ้นมาอีกครั้ง และพวกเงาเหล่านั้นก็จะหวาดกลัวและถอยออกไป แก้มเริ่มตั้งสติได้ เธอจำคำพูดของพ่อหมอและหลวงตาได้ เธอรีบยกมือขึ้นมาพนม พลางสวดมนต์บทที่เธอพอจะนึกขึ้นได้ และนึกถึงคุณงามความดีต่างๆ ที่เธอเคยทำมา ทันใดนั้น เหมือนมีแสงสว่างเริ่มจ้าขึ้นมาจากมือของเธอ แสงสว่างนั้นอบอุ่นและบริสุทธิ์ มันจ้าขึ้นเรื่อยๆ จนสาดส่อนไปทั่วทั้งบริเวณบ้าน เงาเหล่านั้นต่างร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวด และเลือนหายไป เพราะแสงสว่างนั้น เมื่อแสงสว่างจางลง แก้มก็ถอยมาจนถึงประตูบ้าน เธอค่อยๆ เปิดประตูออก แสงสว่างจากด้านนอกส่องสว่างเข้ามาแทนที่ความมืดมิดในบ้าน ทุกอย่างกลับดูเป็นปกติ แก้มรีบวิ่งออกจากบ้านหลังนี้อย่างไม่คิดชีวิต เธอวิ่งไปเรื่อยๆ โดยไม่หันกลับไปมองอีกเลย จนกระทั่งพ้นประตูรั้วบ้าน เธอหยุดลง หอบหายใจอย่างหนัก แล้วหันกลับไปมองบ้านเลขที่ 41/0 อีกครั้ง ประตูบ้านค่อยๆ ปิดลงอย่างช้าๆ ความมืดเริ่มเข้าครอบงำตัวบ้านอีกครั้ง แก้มมองเห็นเงามากมาย ต่างยืนอยู่ในบ้านหลังนั้น จ้องมองมาที่เธอ แล้วประตูก็ปิดตัวลงอย่างสนิท ณ ห้องนอนใหญ่ในบ้านเลขที่ 41/0 บนโต๊ะทำงาน สมุดรายชื่อผู้อยู่อาศัยยังคงวางอยู่ หน้าที่ถูกจารึกชื่อของแก้มไว้ ชื่อของแก้มค่อยๆเลือนหายไปอย่างช้าๆ ราวกับว่าเธอไม่เคยมีตัวตนอยู่ในนั้นมาก่อน สมุดเล่มนั้นยังคงวางอยู่ตรงนั้น รอคอยผู้เช่ารายใหม่ที่จะเข้ามาอยู่ และดำเนินตามชะตากรรมที่ถูกจารึกไว้ในวงวนแห่งความตายของบ้านเลขที่ 41/0 ตลอดไป